เอาละครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโทมี่เลทเวลนะครับผม
ครับวันนี้เราไม่ได้อยู่ที่ร้านบอร์ดเกมนะใกล้แล้วนี่ใกล้เปิดแล้วนี่ใช่ไหม
<laughs> วันนี้ ใกล้เปิดแล้วครับเปิดได้วันที่
เออ
25 นะครับแต่
25 หรอไม่ใช่24หรอ
25 ครับ
โอ
เลื่อนไป
24 ให้ปิด
้
25
อยู่แต่ทางผู้ว่าอาจจะบอกให้ปิดต่อนะครับ
โอเคโอเค
ยังไม่ชัวร์
<laughs> ใช่
วันนี้เราจะมาเป็นเกลือหรือเจ๊งนะครับ
กับโกแก่นะฮะ
ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว
<laughs> เขาไม่ได้จ่าย <laughs> อาจจะเป็นสุ่ม
ผมดีใจมากเลยนะโกแก่กลับมาแล้วเนี่ย
กล่อง Lost Dimension นะครับผมทั้งหมด
ตั้งแต่มุกวันนั้น
6 กล่องนะครับ 6 กล่อง ก็เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่า 2 กล่องแรกจะได้อะไรบ้าง สิ่งที่อยากได้ตอนนี้ก็คือ
ธง
เวท jamming นะครับ
ธงด้วย
ธงผมเฉยๆนะแต่ธงมันก็แพงอ่ะ
เออมันแพงนี่เออมันเขา200ขายออกไหม
อ่ะ ไม่ออกได้ประมาณ
เหรอ
คุณสมปอนคุณคิดว่าเราใส่โคนันได้ไหมอะ
150มั้ง Lost World ใส่โคนันได้ไหม อยากถามคำถามนี้ คือมันเนี่ยมันบอกว่า
ถามว่าใส่ได้ไหมผมบอกเลยนะว่าการเข้ามาของ Lost World เนี่ยมันทำให้ meta เปลี่ยนครับโดยการที่ว่าอะไรก็ได้บวก Lost World บวก Lost World เท่ากับ meta
โคนันจะเก่งขึ้น
ใช่ไม่มันก็ไม่เก่งขึ้นหรอก
ไม่แต่มันบอกว่าเนี่ย มันจะบอกว่า
ใส่ก็ได้กับทุก deck ใส่ได้กับทุก flag
ไม่ทุก world
ใช่ทุก world
แต่โคนันไม่ได้ใช้คำว่า world นี่
ด้วย เอาเหรอ
แล้วคุณเขาบอกว่า
คนนั้นใช้คำว่า
ซีรีส์
ซีรีส์
จริงไหมเนี่ย
จริง
คนนั้นใช่เป็นซีรีส์
เคครับ
เดี๋ยว <laughs> ผมขออนุญาตเปิดดูเลขโคนัน
เคครับ มึงลบโคนันทิ้งเถอะไอสัตว์
ตัดไปก่อนไหม
อย่างพี่ต้อมบอกอย่างที่พี่ต้อมบอกมึงลบมึงเอาโคนันทิ้งไปเถอะมึงทำมาทำเหี้ยอะไรเนี่ย
เนี่ย
ใจเย็นดิ
เนี่ย
ซีรีส์จริงๆเหรอ
เขาเนี่ยมันมีแค่คำว่ายอดนักสืบจิ๋วโคนันไม่ได้มีคำว่า world
ใช่มันบอกว่า
ไม่มันบอกว่าใส่ได้กับทุก flag เปล่า
ทุก world
ทุกเวอร์
แอดฮาโอมั่วหรือเปล่า
ไม่เขาเขียนว่าทุก world อ่ะ
ฮัทนี่ไงนี่ไงนี่ไง
อ่านหน้ากล่องไง
เขาบอกว่าใส่เด็กไฟใช่ป่ะเนี่ยไฟโคนันพี่
ไม่มันเขียนว่าใส่ได้กับทุก world
ว้าว
ไม่พี่ทุก flag
ทุกแฟก
ไหนอ่ะ
ในการ์ดเขียนอยู่
เลือก flag เริ่มต้นได้เห็นไหมไม่สามารถ flag เริ่มต้นได้แล้วเราสามารถใช้ Lost World ได้ โดยการยกสูงสลายเลือก flag เนี่ยใช้กับ flag พี่
เหรอ
ใช่ เขาใช้กับ flag แอดฮาโอครับมึง
อ๋อ ไม่ได้ใช้คำว่า world ใช่ไหม
ใช่อันนี้
ใช่
เอ๊ะเราอ่านพี่อ่านตรงไหนที่มันใช้คำว่า
คือมันเขียนรีวิวไงพี่
world วะ
มันเขียนรีวิวเปล่าว่าแบบเออ
เหรอ
เอาด้วยกัน
อ่ะ
ซื้อของไอ้นี่
แอดฮาโอครับแบบนี้ไม่เอานะ
เด็กตากล้อง
เดี๋ยวเรามาสุ่มดูกันนะครับว่ากล่องแรกอันนี้ของพี่เองนะจะได้อะไร
ของกล่องแรกของพี่
สองกล่องแรกของพี่อ่ะ เปิดครับสมปอนเปิดกล่องนี้รอเลยครับ
ได้พี่
ไม่กูไอ้นี่เฉยไปเขียนในนั้น
พี่จะดูดดวงผมมาดิ
ของกูมันไม่มีไง
ไม่ดูด
อ่ะผม
กูจะส่งให้มึง
อ่ะอันนั้นเปิดได้แล้วเอามาก่อน <laughs> เอายังนี่คุณหลอกดาวคุณยังไม่เปิดเลย
พี่อ่อนอ่ะโอ้ยเชี่ยทำไมเปิดไม่ได้วะ โอ้ยเจ็บมือเลยอ่ะ
เป็นบอกตรงๆนะว่าเป็นกล่องที่เปิดยากที่สุดเท่าที่บัดดี้ไฟท์ทำมา
เหนียวเหนียวดูทรงแล้วกล่องนี้เหนียวใช่ไหม
ใช่
ให้การป้องกันบอกว่าไอ้การป้องกันอย่างดีเลย
การป้องกันของจาตนา
อ่ะมีใครจะสลับกันไหมอันนี้ของพี่
ไม่สลับพี่ผมเชื่อมั่นในโชคชะตาของผมโชคชะตาไงล่ะ
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ
โชคชะตาไง
ซึ่งของสุ่มเนี่ย
ของผมคุณไม่ต้องแตะนะผมจะแตะผมจะเปิดเอง
มัน ของสุ่มมันจะอยู่ในกองของ Lost Dick นะครับ
มันไม่ใช่แค่
มาดูกัน
Lost World อย่างเดียวนะมันจะมี สายอะไรนะสายมังกรมิติคือสายที่เป็น
มังกรมิติด้วยใช่
Dragon World ที่เล่นกับมันโดยเฉพาะอ่ะ
มาดูใบแรกก่อนมาดูใบแรก หนึ่งสองสามปุ๊บเฮ้ย
เฮ้ยอะไรเหรอ
ปืน
ปืนครับ
มันสุ่ม 3ใบนะบอกไว้ก่อน
ใบที่สองเอ้ยโอ้โหเหี้ยเอ้
เฮ้ยใบเดียว
อ่ะพี่เปิดละ
ย ใบที่สามเอ้ยโอ้โหกู
เกลือ
เก
เก่งเก่ง
เกลือ
ลือบแล้วนะครับหนึ่งกล่อง
แปดกี้นะ
อ่ะ
ไม่เอาอยากได้จัมมิ่ง
ไม่ได้อะ
แกมิ่งหายากเลย
อยากได้จัมมิ่ง
นะอ่ะเรามาดูรีวิวก่อนดีกว่ารีวิวหลังการ์ด
พอดีไหมพอดีไหมพอดีไหม
กากมาก
ปิดกล่องไปครับปิดกล่องไปเรียบร้อยแล้ว
กากมากไม่ อยากเห็นแล้ว
ต่อไปเป็นของพี่อีกกล่องหนึ่งนะครับ
ครับ
มาดูกัน
ของผมไม่ต้องยุ่งอะไรนะผมจะแกะของผมเอง
สมปอนสลับกันไหม
ไม่สับ
คิดพี่มา
ผมเชื่อมั่นในโชคชะตาของผมไงล่ะ
<laughs> มาดูกันนะครับ ภาวนาให้ได้แฟลก Lost World
เนี่ยหวังสูงไงเดี๋ยวเราหวังสูงเงี้ยเราเลยไม่ได้อะไร
แต่ Jamming
อืม
โอ้โหไอ้เหี้ยพูดไปเล่นไป
ตัวหน้ากล่องนี่หว่า
เรื่องจริงปะเนี่ยโอ้โหใช่ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ย
ใช่ปะ ไอ้เหี้ย
อะไรอ่ะ
ตัวหน้า
โคตร
ได้อะไรมา
กล่อง
เกลือไอ้สัตว์โคตรเกลือ
แล้วคือ
หน้ากล่องก็ให้คือแบบหน้ากล่องเขาก็ให้ฟอยล์อยู่แล้วนะ
เหมือนกันปะเหมือนกันปะ
ไม่เหมือนมันนูน
แต่นี่นูนไหมอันนี้นูน
อันนี้นูนว่ะ
นูนทำเพื่อไอ้เหี้ยคุยเอ้ย
คิดในแง่ดี
พี่โดนหลอกมาครับ
เฮ้ย โอ้โหคุยเอ้ยเกลือ
แปดคีแปดคี
รวมเลย
จบแล้วครับตอนนี้ผมน่า
แปดคีใน
นี่
จะเจ๊งแล้ว
ตำนาน
ใบสุดท้ายเนี่ยใบสุดท้ายอ่ะ
แม่งเอ้ย
เอาละครับนี่คือ
หมดตัว
ผลสรุปของ
หืม
ของคุณ
กล่องที่โตมี่ครับ
อัน นี้ผลสรุปของผมนะครับ
อันนี้ของพี่ต้อมนะ
นี่ครับ
ปอนอยู่นี่ปะ
สามใบนี้
ปอนนี่แล้วข้างล่าง
น้องมาแต่เสนียด
ไอ้สักถามข้างล่างนี่
ของล่างของใครของปอน เสนียด
ผมป้องเหมือนกันของอยู่พี่
เพียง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 
ของใครอยู่พี่
สิ่งที่ผิดพลาด error หรือเปล่าครับอันนี้
เออเลอะเลยอ่ะ
หลุด QC ป่ะครับ
ไม่หลุดนะมันก็นูนนะ
ปอนมันสั่งสองกล่องก็อัน
สองกล่อง
ไม่โอ้ตายแล้ว
นี้เท่าไหร่อันนี้สอง
สองกล่อง
อ่ะ
นี่สอง
ไม่
กัน
กล่อง
อยากได้เลยอะ
สอง
พี่ต้อมมีกล่องหนึ่งอ่ะ
เรียบร้อยแล้วเนี่ย
อันนี้กล่องนี้
ก็
เรียบร้อยแล้ว
แล้วอีกกล่องหนึ่งไปพี่วางไว้ไหน
นี่ไอ้ครีมของครีมไง
นี่
กล่องสองกล่องไม่ใช่
อ้าว
ไม่พี่ต้อมมีสองกล่อง
สองกล่องอ่ะอันนี้
ของพี่ไปไหนอีกกล่องหนึ่งอะ
อีกกล่องหนึ่งที่วางไว้เนี่ย
นี่ของใคร
ของคิมเขา
ของผมสองกล่อง
อันนี้ของคิม
อันนั้นของพี่
ที่แกะแล้วอ่ะที่แกะแบบเปิดไปแล้วอ่ะ
อ้าวคิมแกะไปแล้วเหรอ
ไม่ที่แกะเปิดไปแล้วอ่ะ
อะไรวะเนี่ย
นี่ไม่มี
ที่ไม่มีหลังกล่องแล้วอ่ะ
นี่ไง อ้าวอันนี้ของน้องคิมอ้าวตายแล้ว
ใช่ไหมเออเนี่ยที่ไม่มีหลังกล่องแล้ว
น้องคิมเขาสุ่มไปแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าของน้องคิมสุ่มอะไรได้บ้าง ทำไมน้องคิมโอ้โหอะไรวะครับเนี่ย
อ๋อ
นี่กูเจออะไรครับเนี่ย
ไว้ตาย
ปืนใหญ่ครับ
แล้วทำไมกล่องกูเป็นอย่างนั้นวะ
นอกจากเป็นคนเหี้ยแล้วเป็นคนโง่อีกนะ
แล้วก็อีกใบของน้องคิมนะครับโอ้โหเย็ด้เคเย็ดเป็ดโคตรอยากได้
โอ ย คิมได้กันไหม
โคตรอยากได้
ซื้อเลยซื้อเลยซื้อเลย
แลกกล่องกันไหมครับน้องคิม
อ่ะต่อไปกล่องที่สองของคิมมี่ครับ
เฮ้ยเคลียร์ขยะก่อนเคลียร์ขยะก่อน
โอเคน้องคิมก็ถือว่าคุ้มมากเลยนะครับ
เฮ้ยถุงไปไหนอ่ะ
ของน้องคิม
อยู่ข้างล่างไง
เอาว่าก่อนพี่เอาก่อนเดี๋ยว
ของน้องคิมคุ้มมาก
ดูผลสรุปของคิมก่อน
อ่ะผมแกะของผมดีกว่า
คิมอันนี้เก็บไว้ก่อน
เอาพี่
นี่นะไฮไลท์ของวันนี้นะฮะ
มาดูของน้องคิมกันนะครับ
คนฉลาดย่อมมีวิถีทางคนฉลาด
โอ้น้องคิมถือว่าสุดยอดมาก เดี๋ยวมาดูน้องคิมอีกกล่องกันครับ
นี่คนฉลาดย่อมมีวิถีทางของคนฉลาด
ตรงไหนดีวะ
มาดูของน้องคิมอีกกล่องก่อนนะครับ
ลงกลุ่มไหนดีวะ
กลุ่มไหนก็ลงไปเถอะ
นี่นะครับของผม
ว่ามีกลุ่มแนะนำโมมั้ง
อ่ะ มา ใบแรก
ไม่น่าจะมีแล้วเดี๋ยวลงไปก่อนเถอะ
ของน้องคิม เฮ้ย
อุ้ยถือว่าดีนะ
เฮ้ย นี่ไม่ให้ใบเดียวนะ
ใช่
เฮ้ยน้องคิมทำไมน้องคิมเป็นอย่างนี้
ไม่ได้กล่องมาตั้งแต่แรก
เฮ้ย ทำไมได้แต่ตัว
นี่พี่คนฉลาดมีวิธีทางของคนฉลาด
ดีๆกว่ากูวะ เฮ้ย
เฮ้ย
น้องคิม
ดีเกินแล้ว
อะไรอ่ะ
ดีเกินไปแล้วเนี่ยสองกล่องของน้องคิมนะครับไอ้เหี้ย
อันนั้นให้สัก
อันนี้คือ
โคตรดี
โปสเตอร์ของน้องคิมนะครับเนี่ย
น้องคิมเฉย
โอ้โคตรคุ้มอะครับบอกเลย
อุ้ย
โดยเฉพาะมีไม้เนี่ยคือแหลม
อ่ะน้องคิมครับ ใบนี้ก็คุ้มแล้วใช่ใบนี้ก็คุ้มแล้ว
ผมละ ต่อไป
ต่อไปของสมปอนสมปอนเป็นคนแกะเองแล้วกันครับ
ศพประฟาซื่อ
เดี๋ยวหาว่าพี่
อันนี้มีในกล่อง
ทำเจ๊งมีในกล่องแค่ใบเดียว
แค่ใบเดียวให้มาใบเดียว
กล่องละใบเลย
ใช่
อ่ะ
เงี้ยว
เอาตัวนี้ก่อน
มาดูสมปอนกันนะครับ
พี่จะเขียนยังไงวะเนี่ยไอ้เหี้ย
ว่าจะได้อะไร
เฮ้ยไม่ใช่เนี่ยผิดอันวะ
ผิดอันครับสมปอนอะไรของคุณเนี่ยนี่คือคนฉลาดนะครับ
ไม่ใช่
วิถีคนฉลาด
เอานี่ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ เฮ้ยคุณสมปอนคุณได้แฟกผมยินดีด้วย
ไอ้เหี้ย แฝกที่ไหนอ่ะ
แฟก
ไม่ใช่แฝก
ใช่แฟก
แฝกมันต้องเป็นสีดำไม่ใช่เหรอ
แฟกสีขาว
มุ้ยเปิดมาเป็นแวนตี้นะ
มันใส่ในเด็กธรรมดาแฟกต้องเป็นสีโอ้ยสมปอนโชค
แบบสีขาว
ใช่ปะเนี่ยใช่ปะเนี่ย
ดีมากใช่ได้แฟก
มึงดูมึงแหก
เฮ้ย
เย็ดเค
ตอนมึงแหกตาดู
แพงแพง
แหกมึงดู
แพงแพง
เย็ดเค
เฮ้ยใช่เหรอ
ไอ้เหี้ย
ใช่สมปอนได้แฟก
ใช่
เฟี้ยวจังวะ
พี่เต้า
เย็ดเค กูเกลือ
ทำบุญเถอะ พี่เต้าทำบุญเถอะ
เฟี้ยวจังวะ
นี่มาดูสองสมปอนใบแรก จริง
โอ้โ
แปดโอ้
ด้วย
หอย่างเฟี้ยวอ่ะ
ย
เย็ดเค
ไอ้เหี้ยขอดูราคาแป๊บนึง
อย่างเฟี้ยวอ่ะโอ้โห
ใบละ 200อ่ะใบละ
อ่ะ ต่อไป
ไม่
200
เอ้ย
ขายครับอันนี้เก็บไว้ใช้
โอ้โห เกลือต่อไปโอ้ยใบนี้ก็ยังดีนะ
เหี้ย150
ดีกว่าผมอะ
อ่ะ
150ว่ะ
อะไรเนี่ย
ก็ตอนแรกผมเห็นหลังขาวผมก็นึกว่ามันอีกฝั่งหนึ่ง
ไม
มึงคิดว่า error card เหรอ
่
เปล่าเปล่า
นึกว่ามันหลุดมาเหลือเลย
ไม่ ทำไมกูถึงต้องได้ ไดเดสทรอยเออร์ <laughs> ในใบสุ่มด้วย
เฮ้ยพี่ฟอยนูนเลยนะ
ที่ไฟนู้นนะ
โอ้ยเอามาทำเพื่อ ใบต่อไปของสปอนฟึบ
เฮ้ยเอาว่ะ
เฮ้ยไม่ให้ใบเดียวใบเนี้ย
เอาเดี๋ยวพอละพี่ต้อมพอละ
อ่ะเอาก็นี่ให้ใบเดียวไง
เออ
ไม่ดีเหรอ อะไร
เฮ้ยจัมมิ่ง
แกมมิ่ง
พี่เค
เฮ้ยไอ้อะไรวะเนี่ยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
จัมมิ่งว่ะ
สวัสดีครับผมสรุปของคุณสมปอนครับ
มันทำอะไรได้ขอดู skill หน่อย
ไอ้
จัมมิ่งว่ะ
ได้สองใบ
เหี้ย
แฟด
เคาน์เตอร์
มือสอง
กับ
เคาน์เตอร์
จัมมิ่ง
เดมิชั่นเจ
แจมมิ่ง
และ
มิ่งครับ
นะครับ
นี่อีกใบหนึ่ง
โอ้เย็ดเป็ดอะไรครับเนี่ย
สามใบเนี่ย
ลวกลวกลวก
คือในบล็อกอ่ะ
กูเศร้าแทนพี่ต้อมเลยอะ
อะไรครับเนี่ย
สามใบเนี่ยในบล็อกออกอย่างละใบครับ
ใช่ครับ
โดยเฉพาะแฟดเนี่ยคือสูง
ไม่ใช่แฟกมันให้สองใบ
ให้สองใบแต่สองใบเนี่ยออกอย่างละใบ
เฮ้ยแฟกเดี๋ยวขายหมดเลย
เอาเดี๋ยวบอกเก็บไว้
ตอนแรกจะเก็บไว้แต่คือลืมไปว่าถ้าเก็บไว้มันต้องมีสองใบนี่หว่า
อะไรครับเนี่ย
เออ
แล้วของผมตัดภาพมาดูของผม
เฮ้ยเดี๋ยวนะพี่
อะไรครับเนี่ย
แฟกมันให้กล่องละใบปะ
สองใบ
สองใบสองใบ
ไหนอะ
แฝกให้สองใบ
เอาเดลอสเวอร์หนึ่งกับไปนี่เป็นยังไง
นี่ไง
อ๋อ
แล้วอยู่ใน Lost World อีกอันนึงเนี่ย
อ๋อ โอเคงั้นขายได้แต่น่าขายได้เฮ้ยมันรีดาโกแท็บมาให้
ก็ดีไง
อ่ะเดี๋ยวมาสรุปผลรวมวันนี้อันนี้คือของสมปอนนะครับ
เอาสองบอลครับ
ถือว่าอุ้ยกำไรแล้ว
ทำอะไรขายหมดขายหมด
แล้วก็มาดูของผมนะครับ
กับพี่อยู่นี่ครับ
อ่ะ
เกลือจัด
สมปอนครับ อ่ะมาดูของพี่
คิมี่ของคิมี่
ของพี่คือ
โคตรเกลือ
บอกได้คำเดียวสั้นๆนะครับควย
พี่หยาบคายอ่ะ
อยากขายออกช่องไม่ได้
ประเด็นคือตัวเนี้ยมึงให้มาทำไมมึงไปอยู่ในสุ่มทำไม
ใบโคตรกากกับใบนี้เกลือสุดแล้วผมว่า
ไม่จริงครับใบนี้เกลือสุดครับ
เออ
<laughs> ใบนี้เกลือสุด
ไม่เกลือหรอกฟอยนูนเลยนะพี่
ต่อไปของคุณคิมนะครับ
โอเคครับ ไม่ราคาไม่มีคนตั้งราคาให้เลย
ของคุณคิมคือคุ้มมาก
อันนี้คุ้มไหมครับอย่างเช่นสองใบเนี่ย
นี่ผมบอกเลยโคตรคุ้ม
ได้บล็อกออกอย่างละใบครับ
ใช่ ไม้ตายก็แพงนะครับ
แพงครับ
ส่วนใบเนี้ยคือแบบมันแพงอยู่แล้วใบเนี้ย
ใช่ครับ
โอ้โห วิบวับวิบวับจริงๆ
ครับ
ผมนี่ช้ำใจจะนอนร้องไห้ตายแล้วนะครับ
มันใส่ได้กี่ใบอ่ะพี่ล็อตมือ
สอง
ใส่ได้30ใบนะครับทั้งหมด
30 บาท
deck Lost World สามารถใส่ได้30ใบได้แล้วนะครับวันนี้ก็
จริงๆนี่มังกรมิติก็เก่งนะ
ลาไปด้วยความเศร้าแบบเกลือๆนะครับผม
โอเคครับ
เอาอยากได้
วันนี้
<laughs> สวัสดี
งาน
วันนี้ไม่ใช่ดวง
ครับ
หนูลองใส่ก่อน
พี่ครับ
ขอให้ทุกคนที่ดูคลิปนี้ไม่ได้ใบนี้นะครับ
ขายยา
<laughs> ขอบคุณครับ
ขอให้ทุกคนได้ครับเครื่อง
อย่าอย่า